6 โมงเย็นแล้วบาดนี้ไปเข้าบ้านบาดนี้ ไปลูกไปเข้าบ้านไป บ่แม่นให้ออกเด้ อย่ามาเอื้อนเข้าบ้านเด้เนี่ย ไปไปลูกไป ไปเข้าบ้านไป กุ๊ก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  ไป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  ไปคุยกันง่ายๆ ไปไปเร็ว ไปเดินกันให้เป็นระเบียบ เว้าง่ายแท้นี่ ไปไปเร็วเร็วเร็วไป เดี๋ยวเปิดไฟให้ไป เดี๋ยวเปิดไฟไล่ยุง ไปไปต้อนสวยๆ แน่ ไปสวยๆ เดินสวยๆ เดินสวยๆ ไปเดินสวยๆ เร็ว เข้าบ้านสวยๆ เร็วๆ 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 ไปไปไป เดี๋ยวสิมาหาใหม่ดอก ไปเร็วๆ ไปลูกไปลูกไปเร็วๆ เดี๋ยวเปิดไฟให้ เปิดไฟให้ เปิดไฟให้แล้ว เอาไปไปไป เปิดไฟแล้วบาดนี้ นั่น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  เปิดไฟแล้วบาดนี้ไป เนี่ย พี่ฮู้อยู่พี่ ไปเร็วเร็วเร็ว จอมบินได้หมอนี่ ออกมาจากอัน เร็วเร็วเร็ว ในเข่งมีเก้าตัว อันหมอนี่ตัวที่ 10 นี่ บ่คือหมู่ <laughs> สีก็บ่คือหมู่ ดื้อก็ดื้อกว่าหมู่ บินซุมื้อ นี่ล่ะ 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 จอมบินนี่ มันดื้อมาตั้งใดนี่ มันหลงมา สีก็บ่คือหมู่นี่แหม ไปไปไป พักผ่อน เดี๋ยวมาหาใหม่เด้อ กุ๊ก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  ก็พอเริ่มสิปกครองได้เนี่ยอยู่ดอกครับผม <laughs> คุยกับไก่กับกบกับปลานี่แหละ มันจั่งค่อยบ่มีไผฮ้ายเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ไปไป ปิดแล้ว ปิดแล้ว เนี่ย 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 อย่า อย่า